วิธีเก็บเวลให้ไวไปสุดที่โลกใหม่ สวัสดีครับผมเอ็มคุง StopsGame หยุดหัวใจไว้ที่เกม มาเดี๋ยวคลิปนี้นะผมจะพาเพื่อนๆเนี่ย ไปลุยยังโลกใหม่ โดยการเก็บเวล โดยเฉพาะช่วงกิจกรรมนะครับ มันมีมอน spawn ขึ้นมา แล้วก็ยังมี อี เอ็กซ์ พี ที่มันเยอะอยู่แล้วใน map นั้นนะครับ รวมถึงเซิร์ฟเวอร์เนี่ยก็ยังคูณเปอร์เซ็นต์และยังมีการกด buff ต่างๆ อันดับแรกนะครับเซิร์ฟเวอร์เนี่ยคูณให้ตอนนี้บวก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ผมกดสมุดคูณอีก หนึ่งร้อย แล้วก็ผมใช้เจ้าตัว buff พรีเมียม วี ไอ พี Service Box นะ แล้วก็ยังมีมะละกอด้วยนะครับในการกดจากกระทาอีกทีหนึ่งนะ ก็ต้องบอกว่าอ้าวเรื่อง วันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันจริงๆ ไม่ได้ว่าที่นี่ดีที่สุด โดยเฉพาะช่วงที่คนเยอะๆเนี่ยเวลาหัวค่ำเนี่ยอาจจะไม่ได้ดีที่สุด แต่สำหรับคนที่แบบจะไปแล้วก็คนไม่เยอะ อี เอ็กซ์ พี เยอะนะฮะ หรือไปดูด อย่าไปอย่าไป <laughs> อย่าไปดูดช่วยกันตีนะฮะ ตีมากตีน้อยก็ช่วยกันนะครับ โอเค อันดับแรกนะครับ วิธีการไปเนาะ ให้เพื่อนๆเนี่ยมาคลิกคุยกับ Eden Teleport นะครับ จะอยู่ตามคาฟ้า ใกล้ๆคาฟ้าทุกหัวถนนมุมเมืองฮะ อ่ะผมกดนะ อันนี้ผมอยู่กิฟเฟนนะครับ กด Enter รัวๆไปเลยฮะ เข้าไป เสร็จแล้วนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่เคยเข้ามาที่นี่เลยเนี่ย ให้เพื่อนๆเดินตรงมาก่อนนะ แล้วมาคุยกับเจ้าตัวเจ้าหน้าที่ธุรการตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เลือกข้อที่สองครับ เข้าร่วมกิจกรรมโอเคโอเคไปเนาะ อ่า เขาจะกรอกชื่ออะไรก็พิมพ์มั่วๆไปนั่นแหละนะฮะ พิมพ์มั่วๆไป เสร็จแล้วก็ให้เดินมาทางขวาตรงนี้ จะมี เอ็น พี ซี ชื่อ Cat แล้วก็คุยไปครับ เลือก ถ้าเกิดใครยังไม่เคยทำนะครับ มันจะให้เลือกเป็นประมาณว่าเสียเงินนะ เน็ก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 คุยไปสักรอบสองรอบครับ เสียเงิน ห้าหมื่น ครั้งแรกครั้งเดียวฮะ พอมาคุยครั้งที่สองมันจะเขียนอย่างนี้ครับ ส่งค่ากลับไปโอเคไปครับ แล้วก็ให้เดินออกมาทางขวานะครับ แล้วก็คลิกคุยกับแมวตัวนี้อีกครั้งหนึ่งครับ กดข้อที่สองฮะ ลุยกันเลย Enter ไป เสร็จแล้วให้เดินตรงขึ้นมานิดนึงฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวมี monster ด้วยเหรอวะเนี่ย แต่แล้วให้คุยกับแมวตัวนี้อีกครั้งหนึ่งครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมไม่ให้ไปคุยทีเดียวไปเลย <laughs> เอ้ย เสร็จแล้วก็เลือกข้อแรกครับ กดโอเคไปฮะ ไปยังโลกอื่น พอเราว้ามาแล้วนะ มันจะอยู่ที่ map นี้นะ map นี้นะครับ จะแบ่งออกเป็นสองฝั่งนะ ก็คือด้านซ้ายนะครับ ตรงเมาส์ที่ผมเอาไปวางนะครับ ถ้าเพื่อนๆออกตรงเมาส์ด้านซ้ายที่ผมชี้ที่แผนที่เนี่ย คือออกไปอีก map หนึ่ง ตรงนั้นก็สามารถเก็บเวลได้เหมือนกันครับ โดยเฉพาะคนที่ยังไม่เป็น high class อะ ตรงนั้นก็ถือว่าไวนะ แล้วก็น่าจะมีปาร์ตี้ด้วยนะครับ monster ก็น่าจะคูณด้วยเนาะ เสร็จแล้วด้านขวานะครับ เป็นเมืองหิมะด้านขวานี้ ในส่วนนี้นะครับ จะออกไปยัง map ที่ผมแนะนำวันนี้แหละ เดี๋ยวพาไปตีให้ดูนะครับว่าได้ อี เอ็กซ์ พี สูงสุดที่เท่าไหร่นะครับ ก็จะมีสอง map ด้วยกันโกเลมหินนะ ทุกคนสามารถเดินทางไปได้เลยนะครับ แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือออกไปเยอะเลยนะครับ อีก สองสาม map เนี่ยจะต้องทำ quest ครับ แต่ว่าแมงมุมมันมีแมงมุมด้วยนะ แมงมุมออกมาเยอะด้วยนะครับ อี เอ็กซ์ พี ก็ถือว่าเยอะนะฮะ เกือบเท่าโกเลมหินเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าเอาเรื่องอยู่ แต่จะต้องทำ quest นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆที่จะไปก็ต้องทำ quest ดันด้วงนะ หรือไม่ก็เข้าใน Discord ล่าง description นี้ก็ได้ครับ กดเพิ่มเติมเลื่อนลงไปแล้วก็คลิกลิงก์ Discord ไปร่วมจอยในนั้นได้ครับ พอเข้าไปใน Discord แล้วเนี่ยให้พิมพ์ข้อความแชทเลยครับว่า quest ดันด้วง ก็จะมีข้อความเด้งขึ้นมานะครับ มีทั้งหมดสาม quest จริงๆเพื่อนๆทำแค่สอง quest แรกก็จะสามารถ warp ไปด้านขวาได้แล้วครับเดี๋ยวเราไล่ไปทีละ map แล้วกันว่ามันได้ อี พี เท่าไหร่นะครับมาอันดับแรกไป map นี้ก่อนทุกคนจะมาได้เลยนะครับไป ให้เราเนี่ยเดินออกด้านขวานะครับตามทางเลยบนทางเดินอีกแล้วฮะอ่ะ แล้วก็ลงอ่ะข้ามสะพานตรงนี้ไปนะครับอืมเสร็จแล้วเราก็จะ เดินไปเรื่อยออกด้านขวาแล้วก็ warp ไปสอง map นะ ขึ้นมาตรงนี้นะแล้วก็คุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับ กด next แล้วก็ enter รัวๆไปครับเสร็จแล้วให้เราเนี่ยวิ่งไปด้านขวานะครับจะมี warp ด้านขวาอยู่เนาะนี่เสร็จแล้วเราก็เข้า warp ขวาไปเลยครับปึ๊บโอเคและ map นี้นะฮะก็คือ map ที่ ตีเจ้าตัว golem หินที่แหละที่เขาตีกันนะครับตัวนี้นะอ่ะเดี๋ยวเราลองวิ่งหาตีดูนะครับอ่าเรามาดูนะครับ อี พี จะเท่าไหร่นะฮะเอามาดูด้วยกันนะครับผม อ้าวกดผิดอัน อี พี อ่าสองแสนหกเห็นไหมเอาใหม่นะเอา golem หินตัวเดียวนะครับ สองแสนหกนะแต่ผมกด buff ตามที่บอกแล้วนะเดี๋ยวลองดูอีกสักตัวหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าไวไหมก็ไวอยู่นะนี่ลองดูนะ อ่าสองแสนหก สองแสนหกหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับสำหรับตัวนี้นะผมก็จะกด buff ทั้งหมดแต่ไม่ได้มีของเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี นอกจากเจ้าตัว costume ตัวนี้นะครับ แต่ถ้า costume ตัวนี้ก็ได้ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มด้วยเนาะอ่าก็เป็น costume กิจกรรมนั่นแหละนะครับก็ถือว่าเยอะนะครับนี่แล้ว monster เยอะด้วยนะผมมาเล่นกลางวันนะก็ถือว่าเยอะเลยนะครับ เห็นไหมครับแป๊บเดียวเป็นล้าน อี เอ็กซ์ พี เลยนะฮะ อ่าทีนี้เดี๋ยวเราไปดูด้านขวาบ้างดีกว่านะครับวิธีการไป ถ้าถ้าจะไปได้มันต้องทำ quest ก่อนครับ พอเราทำ quest เสร็จแล้วเนี่ย เราจะได้เจ้าตัวนี้มาครับ quest แรกจะได้เจ้าตัวนี้วุ้นแปลภาษานะฮะ quest ที่สองจะได้เจ้าตัวนี้มาครับอ่าเจ้าตัวนี้เนี่ยสามารถจะใส่สวมใส่ได้นะครับดูนะผมจะกด double click สวมใส่นะครับปึ๊บปึ๊บ อ่าสวมใส่แล้วนะกด Alternate S ขึ้นมานะครับให้เลื่อนลงไปคำว่า miss นะฮะตรงนี้มันจะมี skill เพิ่มมาตรงนี้ให้ผม double click ตรงนี้เลยนะครับลองดูนะผมจะ warp ไปเลยนะครับผม double click ปุ๊บ มันจะ warp ไปยังเมืองใหม่นั่นเลยนะแต่ต้องทำ quest ก่อนนะย้ำอีกสักครั้งให้เธอฟังฉัน <laughs> อะไรวะเนี่ย โอเคนะครับเสร็จแล้วผมก็เปลี่ยนของสวมใส่ออกได้เลยฮะ ปึ๊บใส่แหวนคืนนะอ่ะ โอเคเดี๋ยวมาดู อี เอ็กซ์ พี สำหรับ map ข้างล่างนี้นะครับเป็น map ที่ ถือว่าไวอยู่นะครับแล้วก็คนจะน้อยกว่าเพราะว่ามันต้องผ่าน quest มาด้วยครับ เออหลายๆคนอาจจะไม่มีเวลาทำก็จะไม่ได้มาแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ทำเนี่ยแสดงว่าคนเป็นคนที่เราจะตั้งใจแบบจริงจังอ่าหรือบางคนตั้งใจมาดูดก็จริงจังดูดอะไรเงี้ย <laughs> เออก็คือจริงจังอ่ะตัวนี้นะครับเรามาดูกันนะว่าได้เท่าไหร่นะครับ สองแสนครับผมเดี๋ยวลงไปอีกแบบนึงขออภัยขออภัย เพื่อนๆวิ่งลงมาแล้วก็ลงล่างจุดแดงตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูขออภัยขออภัย อ่ะเมื่อกี้เสร็จให้เราวิ่งลงมาแล้วก็เข้ามาจุด warp ล่างตรงนี้นะครับปึ๊บ อีกรอบนึงนะแมงมุมสองแสนนะครับ แมงมุมสองแสนแล้วเจอบ่อยมากครับคือ map golem หินมันยังไม่เจอเยอะครับนี่ golem หินก็มีนะแต่น้อยครับแต่น้อย golem หินก็ได้สองแสนหกเนาะแมงมุมได้สองแสนนะครับแต่เจอบ่อยมากครับ ต่างกันประมาณ หกหมื่น ใช่ไหมแต่อย่าลืมนะครับว่าที่แบบเนี้ย เจ้าตัวแมงมุมมันเจอบ่อยมากครับเห็นไหมฮะบางทีเจอ สองสาม ตัว สี่ ตัวรวมกันนี่ถ้าเรา ไม่มีปั๊มนี่คือตายนะครับ ไม่มีปั๊มนี่เดี้ยงเลยนะบอกเลยแบบนี้ก็ถือว่าไวเหมือนกันนะฮะอ่ะตัวหนอนดูตัวหนอนนะครับตัวหนอนแสนสองเห็นไหมครับ ตัวนี้ตัวนี้เอ่อแสนสี่อ่าแสนห้านะครับนี่ อ่าประมาณนี้นะแบบนี้ก็ถือว่าดีนะส่วนการที่จะมาแบบนี้ถามว่าใส่อะไรใช่ไหมครับ เอ่อเบื้องต้นเนี่ย ผมใส่เจ้าตัวอันนี้ครับการ์ด ก็คือเป็นคาราเมลนะฮะ หวานอร่อยเลยฮะ <laughs> คนละเรื่องละ เนี่ยตัวนี้นะครับใส่สามใบเลยนะก็ถือว่าแรงนะอืม ประมาณนี้แหละเพื่อนๆลองมาดูนะครับก็อย่าลืมกดรับบัฟทุกที่ที่รับได้ด้วยนะฮะก็ได้เพิ่มความแรงของเราและที่สำคัญนะครับไปรับตัวนี้ได้ทุกวันนะอ่าผมทำคลิปวิธีการรับนู่นนี่นั่นไปแล้วก็อย่าลืมไปติดตามแล้วก็กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอทุกคนโชคดีครับ